ลอยกระทงของไทยได้เริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในหลายจังหวัดแล้วนะคะ ถือเป็นอีเวนต์ระดับโลกที่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาในทุกๆปี ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ถึง หก วัน หก คืน โดยไฮไลท์งานในกรุงเทพมหานครที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยก็คือ River Festival สองพันสิบสี่ สายน้ำแห่งวัฒนธรรม บนโค้งน้ำเจ้าพระยาครั้งที่ยาวที่สุด นับแต่ประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมทางน้ำมา ติดตามจากรายงานพิเศษชุด ลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจค่ะ
สอง หนึ่งเชิญค่ะ
เสียงกลองที่ดังขึ้นเป็นสัญญาณการเริ่มต้น River Festival สองพันสิบสี่ เทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมร่วมสมัยบนโค้งน้ำเจ้าพระยา และจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน บนเวทีใหญ่เอเชียทีคแห่งนี้ ก็จะมีการแสดงและกิจกรรมอีกมากมาย ซึ่งล้วนสะท้อนความงดงามของวัฒนธรรม ประเพณี และความผูกพันของวิถีชีวิตคนไทยกับสายน้ำ
ต้องถือว่างานลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประเพณีที่สำคัญของคนไทยนะครับ แล้วก็ เป็นประเพณีที่งดงาม ที่ แสดงถึง ความ กตัญญูรู้คุณต่อสายน้ำซึ่งเป็น ที่ ซึ่งต้องบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นเป็นชีวิตของของของคนไทย
ไม่เฉพาะโค้งน้ำเจ้าพระยาเท่านั้นที่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก พฤศจิกายนนี้ สำหรับชาวลุ่มน้ำปิงที่จังหวัดตาก ประเพณีลอยกระทงสาย โดยมีเอกลักษณ์คือใช้กะลามะพร้าวเป็นตัวกระทง พร้อมทั้งมีการจัดแสงสีเสียงอย่างยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นทุกปี โดยในปีนี้มีชื่อว่างานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป หนึ่งพัน ดวง ส่วนอีกไฮไลท์หนึ่งในเทศกาลลอยกระทงนี้ก็คืองานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย ต้นกำเนิดประเพณีลอยกระทง มีการจัดการแสดงที่สวยงามและมีชื่อเสียงระดับโลก จนเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอย่างมาก การจัดงานเทศกาลลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ทั่วไทย พร้อมทั้งการที่ทุกฝ่ายพร้อมใจขยายเวลาเทศกาลให้ยาวนานขึ้นเป็นเวลาเกือบสัปดาห์ ทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นว่าจะทำให้การท่องเที่ยวไทยคึกคักโดยจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเกือบ เจ็ดแสน คน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในปีนี้นะคะเราร่วมกับภาคเอกชนนะจัดงานขยายงานลอยกระทงให้ยาวขึ้นซึ่งปกติเนี่ยช่วงของการลอยกระทงเนี่ยก็คือวันเดียวคือคือวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันที่หกพฤศจิกายนก็คาดว่าลอยกระทงปีนี้นะคะจากความร่วมมือของทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นอย่างอย่างน้อยๆคาดการไว้ก็เพิ่มจากปีที่แล้วไม่น่าจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณสักหกแสนหก หกแสนหก หกแสนหกหมื่นคนนะคะ ค่ะ หกแสนหกหมื่น คนค่ะ รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท
สิ่งสำคัญที่ผู้จัดงานเชื่อว่าจะทำให้งานเทศกาลลอยกระทงในปีนี้เป็นเทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศอย่างแท้จริงคือความสามัคคีของคนไทยทุกคนในการท่องเที่ยวเทศกาลลอยกระทงอย่างสร้างสรรค์หลีกเลี่ยงวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสมอันจะส่งผลกระทบทางลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย